กลับมาที่ศูนย์การค้าคลังพลาซ่าชั้น 7 ครับที่จังหวัดนคร Ratchasima ครับ การแข่งขัน Sepak Takraw วีโก้ Thailand League ครั้งที่ 10 ข่าวร้ายครับแฟนๆครับเวลาของเรานี่ถ่ายทอดสดถึงบ่าย 2:30ครับ แต่ในข่าวร้ายก็มีข่าวดีครับทางผู้บริหารบอกว่าท่านผู้ว่าการกีฬาครับท่านกนกพันธ์บอกว่าต้องถ่ายให้จบครับดูไม่จบนี่ขาดขาดหายหายไม่ได้ครับ นี่แหละครับ ทีสปอร์ตของเราเรียกว่าเอาใจทุกชนิดกีฬาครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล Takraw ลอดห่วงวอลเลย์บอล หลากหลายครับรวมไปถึงหมัดหมัดมวยมวยด้วยโอ้โห คิดถึง กีฬาต้องคิดถึงพวกเราครับ ทีสปอร์ตโอ้โหนี่ยังไงฮะ เป็นแต้มครับเป็นแต้มครับสมสกุล โอ้โหได้ดูกัน5 set ครับ เสมอกันอยู่ 2-2 ใน set ที่ 5 นี่เสมอกันอยู่ 1-1 ครับแต้ม ขึ้นครับสิริพงษ์ ก็ยังทำได้ดีอยู่ครับสิริพงษ์ แม้ว่าจะโดน ไล่เบียดมาที่ 2-2 ครับ set แรกนี่โคราชชนะไป 15-10 นะครับ set 2 นี่เลยครับชนะคืนได้บ้าง 15-13 set 3 เป็นโคราชครับขึ้นนำ 15-8 ครับแล้วก็ set ที่ 4 นะครับสักครู่ที่ผ่านมาเลยชนะ 15-13 ครับ ก็เลยต้องมาตัดสินที่ set นี้ครับ set สุดท้าย หมู่หรือจ่า รัฐเดชเสิร์ฟมาออกง่ายๆสบายๆขึ้นครับธินกร
แขนเลยได้แต้ม
โดนแขนครับโดนแขนของสิริพงษ์ โอ้ยไม่รู้จะออกหน้าไหนแล้วครับอย่างนี้ สลับกันพลาดครับ ถือว่ามาตรฐานนี่สูงทั้งคู่ครับวันนี้เล่นกันได้สนุกจริงๆมีหลากหลายอรรถรส2 เท่ากันครับโอ้โหตัวเลขสวยเหลือเกินครับ2-2 set 2-2 แต้ม ใน set ที่ 5 set สุดท้าย เสิร์ฟออกไปเลยครับรัฐเดช เอาละครับมาดูกันแล้วครับว่า เนี่ยครับหนุ่มๆใหม่ๆสดๆอย่างโคราชครับจะเจอ เกมแบบนี้นี่ความกดดันจะรับไหวหรือเปล่าเพราะว่าจังหวัดเลยเองก็นักกีฬานี่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์สูงครับ เป็นบรรดาลุงๆในวงการ Sepak Takraw ครับ สดๆใหม่ๆรัฐเดชเสิร์ฟครับยังอยู่กิติศักดิ์ชงให้ธินกรขึ้น ขึ้นบล็อกครับแต่ว่าบล็อกติดจริงครับแต่ว่า กระเด็นออกเส้นหลังไป ได้ทีครับธินกร อาศัยลูกเก๋าครับนี่ เอาละครับเกมบีบหัวใจครับกองเชียร์ก็เงียบแล้วครับตอนนี้ <laughs> 4-2 ครับ ของเชียร์ ดูสีหน้าแววตาชักกังวลครับอ้าวปั่นหยอดไปยังอยู่ครับพิพัฒน์ยกให้กับสิริพงษ์ขึ้น
เอีย ราชมาได้แต้ม
โอ้เสียครับไปติดเน็ตซะก่อนครับ ไปโดนเน็ตครับอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดไปโดนเน็ตนี่ก็ ต้องยกแต้มให้เขาเลย นะครับจังหวะขึ้นของกิตติศักดิ์
อาจารย์ทรงกฎชี้มาที่ตาข่ายครับเล่นของ Loei โดยตาข่ายตรงนี้นครราชสีมาได้
แต่ก็ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟครับ เพราะว่าเสิร์ฟครบ3ครั้ง
4-3
โอ้โหสารคาม FC ก็เชียร์โคราชด้วย อ่ะโอ้ยเสิร์ฟออกอีกครับ แหมวันนี้สมสกุลนี่เล่นลูกหนักๆนี่ ผิดพลาดบ่อยครับ ไม่ติดเน็ตก็ออก แต่ว่าปั่นหยอดนี่วันนี้นะทำได้ดีครับพยายามจะชี้ว่าลง เอาละครับได้ยกขาอีก2ครั้ง
4 เท่า
4เท่ากันครับโอ้โหสูสีจริงๆครับ set ที่5 set ตัดสิน สมสกุลอ้าวเสิร์ฟฉีกมาทางสิริพงษ์สิริพงษ์ขึ้นครับบอกได้อ้าวแม่ใจดีครับใจดีพิพัฒน์สิริพงษ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โอ้นี่แหละครับ เพื่อนแต่พยายามตะโกนบอกแล้วครับว่าเป็นลูกออกแต่ว่าพิพัฒน์นี่ไม่รู้แล้วครับเอาชัวร์ไว้ก่อน แล้วก็ตามมายกให้สิริพงษ์ เนี่ยครับจังหวะนี้ งัดมางัดมาแล้วก็รัฐเดชก็ยกให้สวยครับ ไม่ได้เสิร์ฟได้อย่างเดียวครับรัฐเดชโอ้โหเปลี่ยนพลิกโผกลางอากาศครับเป็นถีบเลยถีบเปรี้ยงมาเลยครับรัฐเดชทางด้านของสิริพงษ์ครับขออภัย
5-4
สลับกันเป็นผู้นำผู้ตาม 5-4 ครับโคราช ออกจังหวะแรก ยกให้ธินกรแก้ไขดีครับ
ได้แต้ม
จริงๆแล้วก็นึกถึงบรรยากาศ ยุคก่อนๆนะครับที่กติกาเนี่ยเรียกว่าให้แซวให้ล้ออะไรคู่ต่อสู้ได้ครับนั่นก็มันอีกรูปแบบหนึ่งครับ แต่ณปัจจุบันนี่ห้ามครับห้ามไปล้อเลียนคู่ต่อสู้ ก็เป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้แหละครับคู่แข่งขัน
Loei ได้แต้ม
ก็ได้แต่ชูไม้ชูมือประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆ Sepak Takraw หลายๆคนก็คงจะจำภาพบรรยากาศที่ไทยกับมาเลสู้กันอย่างสนุกนะครับแล้วก็มีการ ล้อกันต่างๆนานานี่ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง 5-6 ครับ เอาหมูหกครับทางด้านของ ชินกร โอ้ลูกไม่ยากครับแต่ว่าเนี่ยครับ เข่าขวาครับ
ดี
โยนขวาเข้าไปครับแล้วก็แหม ฉลับออกเส้นข้างไปเลย
ที่9
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นครราชสีมาจะเจอกับทีมจากจังหวัดแพร่ ที่คลังพลาซ่า
6 เท่า
เสียดายก็ส่วนเสียดายครับสมาธิก็ต้องมีครับเกมยังไม่จบ6เท่ากัน สมสกุลนี่แหละครับ ถ้าเกิดสมสกุลวันนี้นี่เข้าฝักเข้าฟอร์มหน่อย โคราชนี่เดือดร้อนหนักครับ เจ้าตัวก็เครียดครับ
ส่วนน้องๆตัวเล็กๆอาจจะสงสัยลูกไหนดีลูกไหนออกให้สังเกตที่มือผู้ตัดสิน ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ
6 7
หากกางแขนทั้งสองข้างหมายถึงออกถ้าชี้ลงที่คอนหมายถึงลง
อ้าวยังไงครับ
เลยแต้ม
โอ้ยเป็นแต้มครับแม่ตรงเส้นพอดีเลย
ที่คุณชี้นะครับ ว่าหมายถึงลง น้องๆตัวเล็กๆดูไปด้วยศึกษากติกาไปด้วย
ดี
เนี่ยครับ ลงครับลงจริงๆครับ
โอ้ยแต้ม set เยี่ยมมากครับท่านผู้ชม
แต้มเท่ากันครับ
7 เท่า
งัดขึ้นมาครับพิพัฒน์ ห่างไปหน่อยแต่ไม่มีปัญหาสำหรับสิริพงษ์
นักกีฬาเส้นหลัง
เอาละครับคึกคักกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนแดน
กองเชียร์ของโคราชครับ
เกมวันนี้
ถึง8ครับถึง8ต้องเปลี่ยนแดนครับใน set สุดท้าย
เพื่อน
เนี่ยครับ
set ที่5เพื่อนอีกคะแนน
ห่างไปนิดนึงนะครับสิริพงษ์บอกว่าไม่ใช่ปัญหา
เล่นต่อ
จัดให้ครับจัดให้
ดี
มาตีกลองเหมือนคนภาคอีสาน เวลาหมอลำนี่ตีดีเหลือเกิน
ทัศนัยมงคลวัฒน์นะครับผู้สอนของ
8 7
จังหวัด Loei
เจริญครับจะเสิร์ฟ
รัฐเดชครับเสิร์ฟ พลิกเน็ตไปพลิกเน็ตไปแล้วทำให้เสียจังหวะครับ สมสกุลนี่ก็ รองได้ก็จริงนะครับแต่ว่าฉลับออกเส้นหลังไปดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งรัฐเดช เนี่ยครับ
โอ้โห แต่ บีบหัวใจ
เลยสู้ๆจากคุณรันสะแก้วนะครับ ข้อความให้กำลังใจกัน
เลยขอเวลานอกครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับ จังหวัดตัวเองไม่มีเชียร์ครับก็เชียร์จังหวัดที่เรารักเราชอบได้ครับ คนไทยด้วยกันทั้งนั้นครับ ลูกหลานเราทั้งนั้นครับที่ลงทำการแข่งขัน
หมดเวลานอก นักกีฬาลงสนามครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่3 กรกฎาคมครับ
มือกลองเป็นคนอีสานเขาเวลาลงเนี่ยเขาลงราบ
เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบ
เอาตีซึ่งครับ
เลือกคนดีเข้าสภาไปทำหน้าที่แทนพวกเรากัน
ที่ทำให้กีฬาสนุกนะครับเดือนตุลาคมครับจักรยาน
วันที่ 3 กรกฎาคมนี้ครับ
จักรยานยนต์ฟีโน่คันสีน้ำเงิน จะแจกครับ จบคู่นี้แล้ว แจกรางวัลครับ
9
กองเชียร์รัฐเดชมาแล้วครับรัฐเดชสู้ๆ9-7ครับ รัฐเดชบอกว่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่แหละครับรัฐเดช ตรงนั้นนี่ต่างคนก็ต่างเกรงใจครับ ออกรสชาติเหลือเกินครับกองเชียร์ตอนนี้เอาละครับคึกคักขึ้นมาแล้วครับ นี่แหละครับจุดเกรงใจครับมองหน้ากันครับมองหน้ากัน ก็ไม่รู้จะพูดอะไรกันนะครับ
ครับที่แจ้งว่ามี 5 รางวัล
ต่างคนก็ต่างคิดว่า เพื่อนจะเล่น
เพิ่มเป็น10 รางวัลท่านผู้ชมเสื้อ8 รองเท้า2
10
รัฐเดชครับ
7
10-7โอ้ยพยายามจะฉีกมาทางด้านของกิติศักดิ์
โอ้โห รัฐเดช
เมื่อมุมกล้องเมื่อสักครู่นี่นะครับเห็นแหมคุณป้าคุณน้านี่มาเชียร์กันเยอะเหลือเกิน
แต้ม
นครราชสีมาเป็นผู้เล่น
นู่นแหละครับกองเชียร์สาวๆนี่เยอะครับ
ผู้เล่นออกหมายเลข 9 ผู้เล่นเข้าหมายเลข3
มีสาวณตอนนี้แล้วก็สาวณ
10 ปี
เมื่อ10 ปีที่แล้วก็มีเยอะเหมือนกัน
ไปทะเลเร็วลงมาเล่นแบ็คแฮนด์
ที่
สูง183ครับ หน้าตานี่ รูปร่างหน้าตาหล่อ
8 10
เดี๋ยวนี้ผู้ชายน่ารัก
สมสกุลครับเสิร์ฟโอ้ยนี่แหละครับสมสกุล โอ้วันนี้นี่ สมสกุลเองก็คงจะหงุดหงิดตัวเองนะครับ ไม่ค่อยจะเข้าฝักเท่าที่ควร ไม่เป็นไรครับสมาธิต้องดีครับ ผิดพลาดก็ต้องปล่อยความผิดหวังนั้นทิ้งไปครับมุ่งมั่นต่อ
8 11
ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดครับนอกจากไม่ทำอะไรเลยอ้าวสมสกุลผิดพลาดเป็นครั้งที่2ติดต่อกันกองเชียร์โคราชดีดาขึ้นมา ยุ่งแล้วครับ ยุ่งแล้วครับตอนนี้ Takraw ระยองแข่งที่ไหนวันไหนล่ะครับ
เกียร์แม่น
ก็ ทีสปอร์ตจะถ่ายทอดให้ได้ชมกันวันที่
สมสกุลจันทร์
6 สิงหานะครับ
ครั้ง
ระยองเนี่ยจะไปเจอกับศรีสะเกษที่บ้านศรีสะเกษ
แล้วก็
เลยได้แต้ม จังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้เล่นออกหมายเลข3ผู้เล่นเข้าหมายเลข9
รัฐเดชน้อยเจริญครับ
ดูสิครับ
จะลงมาเสิร์ฟครั้งที่หนึ่งของทีม
12-9
ดูลีลาของรัฐเดชครับ 12-9 แล้วครับ รัฐเดช
เลยได้แต้ม
โชว์ให้เห็นว่าเสิร์ฟติดเน็ตผมก็ทำเป็นครับ แจกแต้มให้จังหวัดเลย
แต่ละแต้มนั้นเร้าใจจริงๆ
ถ่ายทอดสดอีกวันไหนล่ะครับข้อความก็วันที่ 10 กรกฎาคมนะครับแฟนๆก็รอติดตามกันได้ครับ บ่ายโมงตรงครับหลังข่าวภาคเที่ยงได้ชมกัน
12-10
12-10 แต้มยังไม่ห่าง รัฐเดชเสิร์ฟกิติศักดิ์ยกให้กับธินกรขึ้นยังอยู่ครับอากิติศักดิ์อีกครั้งหนึ่งธินกรอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้นี่ได้ครับเอาละครับยังสนุกอยู่ยังสนุกอยู่ครับ
เร้าใจไปเรื่อยครับยิ่งแต้มไปมายิ่ง
11-12
ยังมีอะไรให้ดูดีๆครับคุณผู้ชม
โอ้วันนี้นี่ครบรสชาติจริงๆครับวันนี้
ไม่รู้ว่าเสิร์ฟได้เปรียบหรือรับ
ได้ดูกันยาวๆ 5 set และเกมสนุกด้วยครับเบียดกันไปเบียดกันมา
12-11
เอาละครับโคราช 13 ไปแล้วครับ ลีดาขึ้นมาอีกแล้วครับ 13-11 จังหวะเสิร์ฟของรัฐเดช
ที่
โอ้ยล้นมาแล้วก็ออกเส้นข้างไป
10เสิร์ฟ3ครั้งอยู่ที่ทีมเลยครับ นครราชสีมาเป็นฝ่ายนำครับ สำคัญทุกคะแนน
พร้อม
เป็นเกมเสิร์ฟของสมสกุล
11-13
เข้าฝักเข้าฟอร์มหรือเปล่า ปั่นหยอดครับนี่แหละครับนี่ลูกที่เขาทำได้ดีครับ แต่ว่าหยอดบ่อยๆก็ไม่ได้ครับต้องมีทั้งบูมีทั้งบุญครับสมสกุล
หมายเลข9หมายเลข 9
แต่พอจะอัดหนักๆนี่แหมชอบไปติดเน็ตซะนี่กระไร สุดเอื้อมครับพิพัฒน์
เรียกเอง ผู้ตัดสินเรียก
เอาละครับเกมเบียดอีกแล้วครับโอ้โห ยังเถียงอยู่ครับ ผีตาโขนจังหวัดเลย
เสิร์ฟดีภาษา Sepak Takraw เรียกว่าคนใจดำนะเสิร์ฟแบบไม่ให้รับเลย
นะครับ
ไม่ให้ขยับเลยครับชมกันต่อครับ
เลยสู้ๆอย่าท้อเด้อจากเด็กเลยครับอ้าวไม่ท้อครับสมสกุลกำลังจะเสิร์ฟให้ชาวจังหวัดเลยได้เฮหรือเปล่าครับเพื่อแต้มเสมอ โอ้ยติดเน็ตเลย โอ้เจองานยากแล้วครับอย่างนี้เจองานยากแล้วครับจังหวัดเลย ขึ้นแท่นแล้วครับ ขึ้นแท่นแล้วทางด้านของโคราชครับ
เอาที่ อีกแต้มเดียวเกม 12-14
12-14ครับแต้มเดียวเกมครับ
นคร
เรียบร้อยครับ
15-12 เกม
โอ้โหทำสำเร็จครับทางด้านของ
ใน set ที่ นครราชสีมาชนะ 15-12
จังหวัดนครราชสีมา
ใน ราชสีมาชนะ 3-2 นักกีฬาครับ
แมวป่าทมิฬวันนี้พังงาดครับ ในทีมกอครับเอาชนะไปได้ก่อนครับ
ขออนุญาตกองเชียร์นิดนึงครับ ขออนุญาตกองเชียร์นิดนึง ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ชนะไปได้นะครับทีมกอถือตุนอยู่1คะแนนเรียบร้อยแล้วครับทางด้านของจังหวัดนครราชสีมาครับ15 10 13 15 15 8 13 15แล้วก็ set สุดท้าย set ตัดสินเอาชนะไป15-12ครับ
กลางเลยนะครับ